คนขาดโปรตีนมีอาการแบบนี้ครับ หลายคนบอกว่าจะรู้ได้ไงว่าร่างกายขาดโปรตีน ผมบอกว่าอย่างแรกแล้วกัน คุณไปคำนวณดูก่อนแล้วกันว่าวันหนึ่งคุณต้องกิน ศูนย์จุดหก กรัม หนึ่ง กรัม หรือ สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ศูนย์จุดหก กรัมจะเหมาะกับคนที่ไม่ออกกำลังกาย หนึ่ง กรัมจะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ สอง กรัมจะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายแล้วต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นหน่วยก็คือ ศูนย์จุดหก กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ดังนั้นคุณไปคำนวณดูก่อนถ้าคำนวณเสร็จปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าคุณจำเป็นต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ถึงจะพอ แต่ถ้าคุณบอกว่าอ่ะอยากจะรู้ว่าอ่ะฉันกะเอาแล้วกัน มื้อละหนึ่งฝ่ามือ แต่อยากรู้ว่าที่กินอยู่เนี่ยมันพอไหม ดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันค่อนข้างย้วยแบบแก้มก็ห้อยๆนะครับ จับตรงไหนก็ดูย้วยไปหมด พุงก็ดูไม่ค่อยมีไขมันแต่มันดูย้วยหลังจากที่คุณผอมลงแสดงว่าคุณกินโปรตีนไม่พอครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกับคอลลาเจนมันไม่กระชับเข้าไปนี่คืออาการแรกนะครับ อาการที่สองคือคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบวมง่าย เวลาร่างกายเนี่ยได้รับโปรตีนไม่พอ ก็จะมีสารตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายที่เรียกว่าอัลบูมิน เอ แอล บี ยู เอ็ม ไอ เอ็น เวลาอัลบูมินในร่างกายไม่พอนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนเย็นๆคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่บวมง่าย ดื่มน้ำก็บวมง่ายนะครับ อากาศเปลี่ยนก็บวมง่ายไม่รู้ว่าเป็นจากอัลบูมินต่ำหรือเปล่า ไปเจาะเลือดเลยจ้า เจาะเลือดเสร็จปุ๊บรู้เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือกระดูกของคุณจะเปราะแตกง่ายนะครับ โดยเฉพาะคุณสังเกตดูนะครับ มีงานวิจัยพบว่าผู้หญิงวัยชราที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วก็ขาดโปรตีนมานานๆนะครับ กระดูกจะค่อนข้างบางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือบางกว่าคนที่ออกกำลังกาย แล้วบางกว่าคนที่กินโปรตีนมาพอ ผลสุดท้ายเนี่ยเวลาล้มแล้วจะแตกหักง่าย ถ้าใครแบบล้มนิดๆดูเบาๆอ่ะ อย่างเช่นพ่อแม่เราแบบล้มเบาๆทำไมกระดูกหักสองท่อนเลยเนี่ย แสดงว่ากระดูกค่อนข้างบางนะครับ ร่างกายน่าจะขาดโปรตีนมานานข้อที่สี่คือถ้าเป็นเด็กจะสูงช้า เด็กที่กินโปรตีนไม่พออย่างเช่นไม่ชอบกินไข่ ไม่ชอบกินนม ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ เด็กบางคนจะสูงช้า ไม่ต้องเปรียบเทียบกับเพื่อนนะครับ สูงช้าเมื่อเทียบกับคนในตระกูลเดียวกัน คุณดูก่อนนะว่าอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยบ้านผมจะส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าผมสูงช้ากว่าเรทของบ้านผมแสดงว่าผมน่าจะขาดสารอาหารบางอย่าง หรือขาดการออกกำลังกาย แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าลูกเราทำไมสูงช้าจังลองให้กินโปรตีนจากไข่จากปลาจากเนื้อสัตว์เพิ่มเติมหรือนมก็ได้ครับข้อที่ห้านะครับคือแผลหายช้า อันนี้เจอบ่อยมากเลย สมัยตอนเด็กๆวัยรุ่นเรากินเยอะใช่ไหม อัตราการซ่อมแซมแผลมันก็จะเร็ว แต่พอเราอายุมากขึ้น เรากินเนื้อสัตว์น้อยลง เรากินปลา เรากินไข่ เรากินนมน้อยลง พอโปรตีนไม่พอเป็นแผลมันก็จะหายช้าจากหนึ่งวันอาจจะกลายเป็นสามวันจนกว่าแผลจะหาย ข้อที่หกคือคุณจะมีอาการหิวบ่อยและอ้วนง่ายใครก็ตามนะที่ระหว่างวันหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วผมบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งเป็นจากการที่เราเนี่ยกินโปรตีนไม่พอดังนั้นอัดไข่เข้าไปครับถ้าใครบอกกลัวไข่แดงก็กินไข่ขาวไปเลยสี่ฟองหกฟองต่อวันกินปลาสักอ่ะครึ่งตัวตัวหนึ่งต่อมื้อนะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยวันไหนที่กินปลาวันไหนกินเนื้อสัตว์วันไหนกินไข่ขาวเยอะวันนั้นจะดูแบบชิลมากความหิวจะต่ำมากกว่าปกตินะครับข้อที่เจ็ดนะครับที่เจอบ่อยมากเลยคือคนที่ขาดโปรตีนนานๆผมจะงอกเร็วผมจะร่วงง่ายผมจะไม่ค่อยหนาตรงกลางนี่แบบว่าจะเริ่มโบง่ายๆเลยเมื่อเทียบกับรุ่นเดียวกันนะทำไมผมถึงรู้เพราะผมเคยเป็นตอนผมน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลช่วงนั้นผมกินแป้งน้ำตาลกินข้าวเยอะแต่ว่าโปรตีนกินน้อยแต่ว่าตรงกลางผมเนี่ยมันเกือบโบเลยนะผมต้องพยายามแบบปัดผมแสกๆปิดไว้นะเพราะว่าอายนะครับแต่พอผมทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับปรากฏว่าผมเนี่ยมันก็ค่อยงอกขึ้นมาแล้วก็ผมเริ่มหนาขึ้นเท่ากับตอนก่อนอ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะผมแถมให้นะครับสังเกตดูเล็บนะครับถ้าเล็บเราไม่เป็นสีชมพูแสดงว่านะครับร่างกายน่าจะขาดโปรตีนอ่ะแถมข้อเจ็ดให้ถ้าใครจับผิวแล้วผิวรู้สึกตัวเองแห้งง่ายมีริ้วรอยง่ายรูขุมขนกว้างกว่าสมัยวัยรุ่นเทียบกันแบบนี้ครับแต่ก่อนรูขุมขนตีบแต่พอตอนโตมากขึ้นอายุ สามสิบ สี่สิบ รูขุมขนกว้างแสดงว่าขาดโปรตีนแน่นอนดังนั้นใครก็ตามที่ขาดโปรตีนนะครับเราก็กินโปรตีนจากภายในเข้าไปส่วนบนหน้าจะเพิ่มโปรตีนยังไงเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องสำอางเยอะแยะเลยนะครับที่เขาพยายามใส่โปรตีนเข้าไปบางทีก็เป็นอะมิโนบ้างบางทีก็เป็นคอลลาเจนอะไรไหมคอลลาเจนก็เป็นโปรตีนพวกอะมิโนก็เป็นโปรตีนนะครับส่วนที่ผมใช้ที่คลินิกจะเป็นโปรตีนจากข้าวสาลีภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า wheat protein W H E A T นะครับ wheat แล้วก็ตามด้วยโปรตีนนะครับถ้าใครอยากดูนะครับตัว lip gel ที่ผมใส่ wheat protein เข้าไปคุณก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยแล้วเสร็จปุ๊บ เอ ไอ ผมก็จะส่งลิงก์ให้คุณก็ดูอ๋อ lip gel ตัวนี้เองที่หมอทีมใส่ wheat protein เข้าไปคุณก็ทาเข้าไปครับถ้าคุณมีคอลลาเจนคุณทาคอลลาเจนถ้าคุณมีอะมิโนคุณทาอะมิโนอ้อถ้าคุณมีไฮยาตัว เอช เอ อ่ะคุณก็ทาไฮยาเข้าไปแต่ถ้าคุณไม่รู้จะมีอะไรก็เอา lip gel ผมทาโบกๆไปทั้งหน้าก่อนนอนแค่นี้ครับแล้วคุณก็จะรู้เลยว่าพอโปรตีนมันเข้าอยู่ที่หน้าปุ๊บมันจะยกกระชับหน้านิดนึงภายในหนึ่งครั้งที่ใช้แล้วคุณจะรู้สึกว่าอ๋อเวลาหน้ามันอุ้มน้ำได้ดีจากการที่มีโปรตีนพอเนี่ยหน้ามันเลยดูเด้งดูไม่ค่อยหย่อนคล้อยนะครับรักทุกคนนะอยากให้ทุกคนนะครับได้รู้ว่าเฮ้ยโปรตีนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะครับว่าเฮ้ยกินมากก็จะอันตรายอย่าสนใจเรื่องกินมากนะครับประสบการณ์ผมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่คุยกับผมนะครับกินน้อยกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำครับใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเราเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ก็มีครับชื่อหมอทีมทีวีรักแฟนๆทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ